จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ผับค่ะ เมาท์เทนบี ผับดังในจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นสาเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง สิบเก้า ราย และบาดเจ็บอีกหลายราย ทั้งนี้นะคะในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยก็คือเสี่ยบี นายพงศิริปั้นประสงค์หรือว่าเจ้าของผับก็ได้ถูกแจ้งข้อหา สอง ข้อ คือประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ถึงแม้ขณะนี้ค่ะจะได้รับการประกันตัว แต่ว่าก็ต้องมีการติดกำไล อี เอ็ม ตลอดเวลา รวมทั้งค่ะห้ามเข้าไปยุ่งเหยิงในพยานหลักฐานโดยเด็ดขาด แต่ทั้งนี้ค่ะไม่ใช่แค่เสี่ยบีแล้วที่เป็นผู้ต้องหา เพราะว่าศาลจังหวัดพัทยาค่ะได้ทำการออกหมายจับเฮียยศหรือว่านายสมยศปั้นประสงค์ อายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นพ่อของเสี่ยบีนั่นเองค่ะ ภายหลังที่สืบทราบว่าเป็นเจ้าของตัวจริง แต่ว่าใช้ชื่อลูกดำเนินธุรกิจแทนค่ะ แล้วก็แจ้งข้อหาสองข้อหาด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ค่ะ กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือสาหัส สอง ค่ะ ร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางเฮียยศหรือว่าพ่อของเสี่ยบีเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจไม่นานนี้เลยนะคะ หลังจากที่ถูกพาดพิงว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการเปิดสถานบันเทิง โดยมีการออกมาเปิดใจว่าตัวเองเนี่ยยึดอาชีพขายหมูมามากกว่า สามสิบ ปี และถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในพื้นที่จังหวัดชลบุรี
อืม
เป็นธรรมดาที่คนจะรู้จัก แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีอิทธิพลอะไรค่ะ
ค่ะ
และล่าสุดนะคะ หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าเสี่ยยศเนี่ยมีการเดินทางออกไปต่างจังหวัดแล้ว วันนี้เลยค่ะ ล่าสุด สิบหก สิงหาคมค่ะ สภ.ภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ ทางพ่อของเสี่ยบีเนี่ยก็ได้เดินทางมามอบตัวแล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายอนุชาวงศ์ศรีรัตน์ค่ะ ทนายความของเสี่ยบี ก็ได้เดินทางมาที่สภ.ภูตาหลวง เพื่อเข้าพบเจ้าหน้าที่พร้อมนำข้อมูลมาให้เจ้าหน้าที่ และยืนยันนะคะว่าตัวเสี่ยยศเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะไม่รู้เรื่องเอกสาร โดยอ้างว่าเสี่ยบีต่างหากที่เป็นเจ้าของตัวจริงค่ะ